สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พบกับ ช่องธีระพลคนบ้านนอกนะครับผม มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศนะครับ ห้วยนะครับ ความสวยงามนะครับ ธรรมชาติยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ดอกบัวก็งามได้ครับพี่น้อง บานสะพรั่งเลยล่ะครับ ธรรมชาติยามเช้าๆพี่น้อง อากาศก็ดีครับพี่น้องครับยามเช้าๆนะครับผม ยามเช้าๆนะครับ พามาเบิ่งนะครับธรรมชาตินะครับ เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นนกนะครับ ออกจากรังหากินนะครับ นะครับดอกบัวยามเช้าๆนะครับ กับบ้านนะครับ ธรรมชาติเลยนะครับพี่น้องครับ ดอกบัวนะครับ แบบนะงามนะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นบัวตูมนะครับพี่น้อง บัวทันบ้านครับ ก็จะมีผึ่งนะครับมาแรงนะครับ มาดมเกสรนะครับผม นะครับ ฝั่งนี้ก็สีสวยเช่นกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ